สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พามาปลูกต้นโรสมารีค่ะจุดเนี้ย จุดแถวนี้ไปถึงนู้น ชำไว้ ช่วงปีที่แล้วค่ะรากเขาขึ้น จะเป็นแถวจะปลูกเป็นแถวเป็นรั้วเป็นที่ของน้อยนะตรงนี้ น้อยเริ่มมันน้อยปลูกไปแล้ว2ต้นเห็นไหม นี่วันนี้อากาศดีมากเลยเพื่อน ตื่นเต้น ไปปลูกกัน สวัสดีค่ะเพื่อน มาปลูก นี่ไงเห็นไหม เยอะแยะเลยชำรากขึ้นแล้วค่ะพวกนี้ ปลูก2ต้นละ ขุดหลุม ช่วงนี้อากาศยังหนาวอยู่ค่ะประมาณ ติดลบน่าจะ1องศาอย่างเงี้ยก็ได้หรือ4องศาอย่างเงี้ยหรือ9องศาอย่างเงี้ยตอนคืนแต่ ต้นโรสมารีเขา ทนหนาวได้ค่ะ แล้วพื้นดินก็ยังชื้นอยู่ สามารถขุดได้เราก็มาขุดอย่างเงี้ยให้เขาร่วนๆ ให้ที่เขาร่วนๆเราก็จะ จริงๆแล้วรอให้ปลูกหน้าร้อนก็ได้แต่ ช่วงหน้าร้อนนี่มันจะร้อนเกินเนาะก็เลย อันนี้ รากยังไม่มีราก บางต้นก็มีรากนะเดี๋ยว รากเขา เห็นไหม ถม ตรงนี้น่าจะปลูกสัก4ต้นตรงนี้1 2 3 4กลิ่นเขาหอม ต้นโรสมารีกลิ่นหอมก็เลย อยากจะปลูก อันนี้รากเล็กนิดเดียว รากเล็กนิดเดียวก็ ได้4ต้นละ เดี๋ยวน้อยขยับไปถึงอีก ปลูกอีกเดี๋ยวน้อยขยับไปตรงนู้นเนาะจะไปปลูกไปเรื่อยๆช่องนี้ ปลูกช่องนี้ มีกระเทียมด้วย ปลูกไว้ตรงข้างหน้ากระเทียมเนาะสักประมาณ 2-3 ต้น เป็นรั้ว สองต้น เรื่อยๆนี่ดูรากนะเพื่อนราก แค่ฝังดินเพื่อนแล้วก็โรย นี่รากเยอะเลยดูสิอันนี้รากเยอะเลยเพื่อน ดูรากครับ รากดีมากเลย ถ้าเขารอดน้อยว่าน่าจะรอดประมาณ เกือบ 100% น้อยว่า เดี๋ยวขยับเป็นโน้นหน่อย รั้ว ปลูกตรงรั้ว เราจะปลูกตรงนู้นด้วยไปตรงนู้นตรงรั้วนู่น ไปเลยขยับเรื่อยๆเพื่อนพาขยับไปเรื่อยๆ อากาศวันนี้เย็นมากเลยเพื่อน ถ่ายย้อนแสงเพื่อน โทษที ตรงนี้ 1 2 3โอ้ขุดหลุมได้เหนื่อยจริงๆเลยเพื่อน หลุมขุดไม่ลึกเลยเพื่อนแค่ประมาณ ไม่ถึง5 นิ้ว เหนื่อย <laughs> อากาศร้อนนะเพื่อน นี่ดูสิรากอันนี้รากเยอะ ใบเขาหอม นี่คือครับเดี๋ยว อุ๊บหล่น นี่ไงดูราก ตื่นเต้น มันต้องหลบใช่ไหม อีดูสิ รากขึ้น นี่ไง ได้เยอะเลยปวดไปถึงตรงนู้น ไปขยับไปเรื่อยๆ ขยับไปเรื่อยๆเพื่อนตรงนู้น ตรงนี้น่าจะ มีต้นไหนนั้นด้วยตรงนี้มันมีต้นฟอกโลบ น้อยทำยังไงนะเดี๋ยว เลื่อนไปตรงโน้นดีกว่าเลื่อนไปตรงนู้น เลื่อนไป ตรงนี้ ปลูกตรงนี้ประมาณ น่าจะได้ประมาณอีก 1 2 3 4ประมาณ4ต้นน้อยว่านะเดี๋ยวไปขุดหลุมก่อนเพื่อน วันนี้พามาคนเดียว วันนี้มา ไม่มีใครมาเลยวันนี้ โทษทีนะเพื่อนรถ ใกล้ถนนเสียงดังไปหน่อย เอาสัก4ต้นต้น1 2 3 4 5 6 7เป็นรั้วเลย เนี่ยไปตรงนี้ เอาตรงนี้นี่แหละ ตรงใกล้ๆตรงนี้ เพราะว่า เดี๋ยวเหยียบกระเทียมนะ ลากถอนหญ้า ไม่มีเสียมเพื่อน เหนื่อย ต้นนี้ รากออกนิดเดียว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า อีต้นนี้รากออก ยาวเลย ตรงนี้ก็ลากออกนิดเดียว หล่น หักกระถางหัก ตัวนี้ก็ลากออกนิดเดียว ปลูกตั้งแต่ตรงนู้นมานี่ ดีจัง เดี๋ยว ไปดูตรงโน้นอีกด้วย มุมนู้น ไปดูมุมนู้น โทษทีเพื่อน มุมนู้นปลูกตรงนี้ประมาณ น้อยว่าจะปลูกตรงนี้ประมาณ 2-3 ต้น เหนื่อยแล้วด้วยเพื่อน เหนื่อย <laughs> ตรงนี้ อันนี้มีฟอกโกบด้วยลูก ถอนหญ้า ถอนหญ้าไปด้วยเพื่อน สามต้นเพื่อน ได้3หลุม โอ้ ลายนี้ขึ้นเยอะ เดี๋ยวน้อยจะรดน้ำ ดินมันชื้นเหมือนกันนะแต่ก็รดน้ำ ดินก็ชื้นเดี๋ยวน้อยจะรดน้ำเพราะว่า จะได้นี่ไงน้ำจะได้ไล่อากาศ น้อยไปรดน้ำ เดี๋ยวพามาดูต้นในนั้นเพื่อน ต้น หอมที่น้อยปลูก เดี๋ยวเราจะปลูกรอบๆนี่แหละหมดแล้วต้น เหนื่อยละเดี๋ยวหยุดสักพักหนึ่งนี่ไงเพื่อน หอมพามาดูหอมดูสิ ตรงเนี้ยหอมนะตรงเนี้ยแถวเนี้ย แถวนี้ทั้งแถวเป็นหอมหัวใหญ่ค่ะปลูก ให้เพื่อนเด้อ ไม่รู้เพื่อนจะเห็นหรือเปล่านะเดี๋ยว น้อยจะซูมใกล้ๆให้ดู ซูมใกล้ๆ โทษทีเพื่อนนี่ไงเห็นไหม เอาขึ้นได้ไหม ประมาณ50หอมหัวใหญ่ประมาณ50ต้น ขึ้นมาดีมากเลยเพื่อนเดี๋ยวขึ้นเป็นแถวนี่ไงต้นน้อยปลูกเป็นแถวไงเพื่อน แถวตรงเนี้ยขึ้น เดี๋ยววันนี้น้อยจะไปเก็บไอ้นั้นด้วย เก็บผักเก็บยอดผัก ไปพาไปเก็บยอดผัก ไอ้ต้นไหม ดูยอดผัก ยอดผักเพื่อนอู้น่ากินมากเลยนะเพื่อนไหมเก็บ รสชาติเหมือนผักคะน้าเลยเพื่อนรสชาติเขา ดูสิรสชาติเหมือนผักคะน้าเลย เสียอู้ น้อยกินประมาณ 6-7 ใบแค่นั้นแหละเพื่อนกินไม่เยอะ สวยมากเลย ต้นใบอวบๆทั้งนั้นเลยเพื่อนพอเรา ยอด เขาก็ขึ้นให้อีกเรายอดเขาดูสิแค่นี้ได้มื้อหนึ่งของน้อย กิน อร่อยมากเลยเพื่อน มีเยอะแยะเลยเพื่อนต้นเขา มาต้นใบสวยมากเลยนะ รสชาติเหมือนใบคะน้าเลยเพื่อน เดี๋ยวน้อยเก็บ ถั่วก็ขึ้นดีดีถั่วน้อย ปลูกไว้ละดูสิเห็นไหมถั่วปากก้า ถั่วปากก้าตัวนี้เดี๋ยวน้อยซูมให้ดูนะถั่วปากก้า ถั่วปากก้า อากาศหนาวนะเมื่อคืนเห็นแม่คนหนึ่งนะแต่เขายังไม่ตายเพื่อนดูสิเห็นไหม อีกประมาณ 2-3 เดือนก็ได้กินแล้วเพื่อนโชคดีจังเลย เห็นไหมปลูกน้อยปลูกไปทั่วนะปลูกถั่วเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นดีกว่าตรงอีกมุมหนึ่งเพื่อนโทษทีนะเพื่อน เดี๋ยวเดินข้ามไปนะ ดูสิใบเขา โอ้โทษที <laughs> ซูมไปกลับมาขึ้น กระเทียมก็ขึ้นดีดีเพื่อนกระเทียม น้อย แต่ใบเขาใบเริ่มตายเพื่อนสีเหลืองสงสัยขาดสารอาหาร นี่ไง น้อยจะปลูกถั่วปลูกอะไรไปทั่วผัก นี่ไงเพื่อนๆมา ดูสิ ดูสิเห็นไหม กลุ่มนี้ก็เป็นถั่วผักอ้า กำลังงามเลยเพื่อน เราก็จะเอานั้นนะเอาไม้น่ะเอา ไม้ มาถมให้เขาไว้นะอันนี้ตายอ่ะอันนี้ ไม่รู้โดนหักโอ้ต้นนี้หัก โดนอะไรกินไม่รู้เพื่อน โอ้ต้นสวยมากเลย สวยสวย ผักนี้ เหมือนกับผักคะน้าบ้านเราโดนหอยทากกินค่ะ กินเพียบ ตรงนี้ก็ดี น้อยไปแล้วล่ะเพื่อนๆขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ